แม่ตอนนี้อย่าเพิ่งลงนะเว้ย
นะครับวันนี้ก็มีรำวงย้อนยุคด้วยครับนะมีรำวงย้อนยุคด้วยครับวันนี้นะครับผมนะรำวงย้อนยุคด้วยครับ
เอ ออย่าเพิ่งลงนอนนะเว้ยเออ ไหลจ้า ยกไว้
จากเพชรบุรีครับวันนี้อะไรนะเพื่อนใหม่น้ำเพชรนะ
ตึ๊บเอาละ
อ่าก็
สีจากก็สิบ
ใครจะมาร่วม
ไหลนะครับ
ทำบุญก็เชิญนะครับนะ
ไม่ยอมลงมา
ใครชอบรำวงก็เชิญนะครับ
ยกไป
ครูชอบใหม่คุณครูชอบรำวงไหม
พอลามาสิบห้าก่อน เอา
เชิญนะ
อีกหนึ่งรอบครับรอบแบบสิบห้านะครับโปรดทราบ
ด้วยกันครับ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เชิญนะทุกท่านเลยนะครับวันนี้ร่วมกัน ศรัทธาสาธุชนนะคนใจบุญทุกท่านวันนี้ร่วม
สิบ โจสิบห้าอย่าทอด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 
บุญบารมีร่วมกันครับวันนี้ทำดีดีกว่าขอพรนะทำบุญดีกว่าสวดคำสั่งสอน
สีจากกดสิบครับ พอลามสองไปโอ้โห
สวยทานกันนะทุกท่านวันนี้
เอาเถอะ
ศรัทธา
พลังอีกไปสีจากสิบ
ก็ศรัทธาตั้งนะครับนะเมื่อศรัทธาตั้งมั่นแล้วย่อม
หาบวงมือ
ให้สำเร็จ
ยกไปเลย
เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะทุกท่านเลยครับ
หน้าเท้ามาพี่หัวหน้าว่าไง ข้างวง
สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน
มือ อ่าสีจากไปออฟสิบคะแนนเบอร์หก
คู่กับคนสวยเหมือนกับคนรวยคู่คนยากไร้ นะใจบาป
สีจากสิบไม่ลงไว้พ้นไว้
ใจบุญใจคุณ กับใจใคร นะใจคุณคู่กับใจบุญนะครับนะ
พลาสิบห้าจ้ะ
มินานพวกคุณจะพบสุขใหญ่
พลามีสิบห้าโอ้โห
นะเชิญชวน คู่คุณนะเข้ามาทำบุญ
อันนั้นไม่รู้พอถามมาแม่นจริงๆอันนั้นเพิ่งเคยเห็นเหรอ
ชมรมคู่กันเนี่ยบุญจะได้ปั้นนะรักนั้นสมใจนะฮะนะบุญปั้นปั้น
โอ้โหเฮ้ย ปึ๊บไหลไหลไหลพ้นเต็ม
มีบาปปั้นมีเทพครับแล้วก็คุณจิรายุจอมสมสานะครับนะสองร้อยบาทคุณปิยะสิริครับเกิดมีสุขนะฮะห้าร้อยบาทครับแล้วก็คุณศักดิ์
เอา มาบวกมือออฟ เออเก็บได้เลยเก็บได้เลยครับท่านเลขาเก็บเลยนะครับเดี๋ยวฝนมา
ร้อยบาทครับนะแล้วก็ คุณ
เต็มแปดคะแนน
ศรีบุญเรืองห้าร้อยบาทแล้วก็คุณคมศักดิ์นะครับ
เดี๋ยวไงส่งผมด้วยนะนั่นนะ อย่ารีบส่งนะครับเออเดี๋ยวให้ไปรอตรงนี้
คมศักดิ์นะเรืองศรีหนึ่งร้อยบาท
ไอ้หาเมื่อกี้หิ้วมาเมื่อยแขนเลยครับเออเอาไป
ครับวันนี้ นะมาร่วมทำบุญ
เออเอาไว้เกอ
ที่กองบริการกลางนะครับในวันนี้นะฮะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ลามาครับไหลสิบสอง
ขออนุโมทนาสาธุนะวันนี้ร่วมกัน
สิบห้า
ร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะฮะ
โอ้โห
สาธุกับทุกท่านนะวันนี้
ยกแต่ละช็อตแต่ละช็อต
นะให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐี
สิบห้าครับเออพดสู้สิบห้ากระโจน
นะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญตลอดไปนะครับวันนี้นะครับเข้ามาอุดหนุน
โอ๊บ
มากมายครับนะ
ไม่ลงวะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผม
ไม่ถึงว่าจ่า
อนุโมทนา
พลามโอ้ชนอีกแล้วชนได้ชนสิบห้าทีผ่าน สิบห้าทีผ่าน ปักสิบห้ามันศอกเข้าไปสิบเมาแล้ววะเล่นของคมแล้ววะไอ้ห่าเอาเป็นไงเตอ เออ แหมมันอย่างนี้มันเห็นไม่ได้เหมือนกันนะทีต่อคะแนนครับ ว่าเดี๋ยวปองเหน่งเลยเอาละไม่ไงมันหลุดมาแล้วดิ
เชิญนะฮะศรัทธา
เออมันหลุดมาแล้วมันเราทำยังไงไม่ได้คะแนน
นะวันนี้
สีจากก็สิบเบอร์หนึ่ง
กันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับยก
เอาละข้างบวงเบอร์สิบสองเบอร์สาม
ทุกท่าน วัน นะร่วมบุญกันได้วันนี้ร่วมบุญกุศล กันนะฮะ มานี้ที่กองบริการบุญได้เลยครับ
เอาครับแม่ค้ารอเดี๋ยวนะครับสิบสองคะแนนไปทำ
จะ นะครับนำความสุขมาให้นะทุกท่านร่วมกันนะครับวันนี้นะก็อนุโมทนาบุญนะครับ
ไหลไม่ถึงครับแต่ป๊อป
ทุกคนนะ ทุกท่านเดินมาแล้วก็มาร่วม
สิบแปดรอบกว่า
นะครับนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทำบุญลงศพนะ
หน้าเท้าครับเบอร์สามครับ
ไปเขียนชื่อเลย
ยกกันไปหมายเลขห้าครับพระรามสี่สิบห้าไปก่อน
คุณย่า คนตายนะครับนะชื่อคนตาย
ยกได้ยกไวนะครับยกได้ยกไว
นะครับเราใส่ไปในโลงศพได้เลยนะครับนะเราจะอุทิศให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะก็
พระรามสิบห้า ปุ๊บไหลเจ้าเบอร์สี่
ลงระวัง
เออ
นะเรียกว่าสำรวมระวังนะครับนะมีสมาธิ
แหมเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งเห็นเล่นตูดเหรอผมเห็นตั้งแต่เพชรบูรณ์แล้ว
นะครับนะต้องเรียกว่า
แม่เพิ่งมาเห็นว่าหนัง
ใจจะทำอะไร
เออเพชรบูรณ์เขาก็เล่นตูดนี่แหละเออเขาเบอร์เติมเบอร์สาม
กำหนดรู้
หลังรู้ยัง
นะกำหนดรู้
ไม่ใช่มาเตะแค่ว่าหนังตูดเนี่ยเพชรบูรณ์ชนแดนนู่น ใช่บอกไอ้พจน์
พุทธศาสนาเคยเรียกว่าทำอะไรก็กำหนดรู้เอาไว้ครับนะไม่รู้
เออ อ่าแต่ก่อนหน้าเท้าเบอร์สี่อ่าแต่ก่อน
เรียกว่า